น่าจะถึง สวัสดีทุกคนล่ะ มาพบกับฉันเหมือนเดิมโกโจ เอ้ยไม่ใช่โกโจแล้ว ฉันชื่อนิตะ นิตะ31 <laughs> แล้วก็เพื่อนฉันเอง GKTV Bit ไม่รู้ถูกไหมนะ GKTV B BJT 0960น่ะ <laughs> เขาน่ะเป็นน้องของ GKTV B BJT 096อย่างเดียวนะสิ เขาเป็นน้องกัน ส่วนฉันไม่มีน้อง ฉันเป็นลูกคนเดียว
อุ้ยใครว่านี่แต่ยาคากะ31
ดูดิเขาลอยมาตามมาด้วย นี่นายไปเล่นน้ำกันไหมไอ้ไม่ใช่ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กับใครนะสิทุกคน ใช่แล้ววันนี้เรามาอยู่กับไข่
ทุกคนต้องการเป็นไข่ของไก่
ให้เลือกว่าจะเป็นไข่หรือไก่ โชคร้ายจังได้เป็นไข่ เป็นไข่ เป็นลูกป่องแปงของโอคารุนไปสิ ตอนนี้ฉันกลายเป็นลูกป่องแปงของโอคารุนไปแล้วนะเนี่ย ส่วนนี้ก็คือไข่ นี่ก็คือน้องเบคอนของเรา
อ๋อ
ฉันเซียนมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะสร้างกับดัก
อยู่บ้านกว่าที่อยากทำงาน
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย
เล่นไม่ต้องให้คนบัญชาการแล้ว ไม่ช่วยเหลือบ้างเลยขนาดนี้ตกยากขนาดนี้
เป็นคนคนนี้บ้าง คนนี้บ้าง
ยังลูกไม่ได้เรื่อง
เฮ้เฮ้เฮ้ มาแล้วมาแล้วไข่ อุ้ยสาวสวย ติดหญ้าอ่ะเมื่อกี้ ไม่ต้องติดหญ้าอะไรหรอก ฉันเซียนกว่าอีกนี่ดูสิ ไข่ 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 ไข่อคารุนพัง อ๋อไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องในนี่ตะ31 ไข่อคารุนพังอีกเมื่อกี้ หันมาคุยกันด้วย ฮะ เฮ้ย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  ไข่ชนกันละ นี่อยากไปนะ
อุ้ย
โอ้ย มี skill มี skill ระวัง ระวัง ระวังไข่ ระวังไอ้หญิงมัน
โอ้หญิงกากหักบ้าเลย
ไอ้หญิง ไอ้หญิงไม่ได้เรื่อง ลองเป็นนี้บ้าง
เดี๋ยวรีบตกมันเล่นกันนะช่วงที่ยายไม่อยู่นะเดี๋ยวเราจะไปกันหมดเลยขาดเลยแกก็เล่นมาก
เฮ้ย
ไม่มีการหยุดหย่อน ตัดขาดเลยเมษานี้ไม่ต้องเล่นเลย
กระโดดกระโดด
ก็เล่นไปไม่สนใจ
นี่กระโดด กระโดด นี่เซียน ฉันเซียนเกินไปเห็นไหมล่ะ มาถึงนี่แล้วตอนนี้ เขาให้เสียบไข่เข้าไปอะเหรอ
อ๋อ
เข้าไปละ เอ้าไข่ ฉันรอรับไข่ไก่ของฉันอยู่อีก ไปที่ฟาร์ม
อ้าวเชือกมันไม่มี
มารับแล้วครับ ก่อนที่เบคอนนั้นจะมา น้องแอม ก่อนที่นางน้องแอมจะมา
มาไปไปไป
แล้วก็มีหญิงใครไม่รู้มาอีก ทำไมไข่ไม่ตก ไม่ไข่
ไอ้ไข่หลง
เฮ้ย เกือบชนะแล้วนี่ แหมจะเป็นเรื่องอันนั้น
มองในคนปากเจาะ
มองอะไรจะไม่คู่กับคุณหรอก ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะสร้างกล้วยไว้ด้วย นี่มีกล้วยไข่นี่มีกล้วยนะ ตอนนี้ใช้กล้วยไม่ได้เพราะเราต้องเป็นมนุษย์ก่อน ต่อไปแต่ฉันจะต้องเป็นมนุษย์
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยจะเป็นไข่ติดขัด
ออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายไข่ติดขัด ให้มันติดขัดจะได้แตกๆ
เฮ้ยออกไปนี่ออกไป ด่ามันไอ้ไข่ไข่ของไข่
ดูดิคนนี้ก็มีความกลัวมากเลยว่าจะโดน ไม่คนนี้มีความกลัวมากเลย เฮ้ยรีบๆไปเลยไข่ทีละไข่ทีละฟองไป
โอ้ยนาง
แต่เพิ่งก่อนไข่ตัวนู้นมันก็ยังไม่ขยับเลยมันขยับไปแล้วที่ต่อแถวต่อแถว เอาฉันเสียบเข้าไปได้แล้ว
อย่าแตกนะ
เดี๋ยวไม่แตกอยู่แล้วฉันเซียน ยังไม่ขยับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะเข้าไปสิ <laughs> ไม่รู้เรื่องว่าชนไข่ฉันทำไมอ่ะ
โหรอต่อแถว
ใช่ไหมล่ะทำไมไข่ขยับไม่ได้อ่ะ เอ้ยไข่ เดี๋ยวก็มาไข่ก็ขยับได้นี่เข้ามาแล้ว
<laughs> ไข่เข้ามา รอนะชาไข่
ไข่โอคารุนกำลังไป
ฉันรอนะชากี
เร็วๆเข้าสิไข่มาเร็วๆไข่โอคารุนเร็วเข้าลงมาเร็วเลย ฉันเซียนบอกแล้วก่อนนะฉันได้มาแล้ว10 ล้านรอบ
อุ้ย
ฉันจะดูแลไข่โอคารุนยังไงดี ลูกต้องดูแล ลูกป่องแปงของโอคารุนเออเฮ้อ
เจียน <laughs> ไข่จริง โอ้ยช้าจริงเลยหญิงนี่เดินเป็นชาติล้านเลย
เออให้มันไปฉันก็ไปต่อ เออฉันไม่กล้าไปตอนนี้
เฮ้ยไข่ป่องแปง
ฉันไม่กล้าไปเพราะว่าหญิงนั้นเขาอยู่
โอ้ยเหรอ
ขึ้นไม่ได้นะสิทำไมไข่ถึงมีหน้าด้วยเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ย
ไข่ถึงมีหน้า
โอ้แล้วมีการซิ่งขึ้นไป
<laughs> ซิ่งไม่ได้ระวังนะตอนนั้นมันซิ่งไม่ได้ เดี๋ยวชนนี่กู
<laughs> มีการซิ่งขึ้นไปด้วย
ระวังนะตอนนั้นมันขึ้นยาก
เฮ้ยไข่นั่นมันไรนี่
โอ้ยอีหญิงน่ะ
มาให้ฉันเป็นมนุษย์บ้าง นี่ฉันจะลองเป็นมนุษย์แล้วฉันก็จะวางกับดักของฉันแล้วก็เปลือกกล้วยจะลองใช้บ้างจะเป็นยังไงเข้าใจไหม ไอหญิงคนนั้น
กับดักชากล้วย
จำไว้ ฉันแค้นแกไว้แล้ว
สักไข่
แค้นไว้แล้ว แค้นนี้ต้องชำระ
ไก่กิ้ง
อย่าเพิ่งยังไม่ได้เสร็จ
เอาใหม่เป็นคนใหม่เลย
กับดักกล้วย กับดักสายฟ้า
อุ้ยแว่นฉันอยาก
รอบหนึ่งนะฉันจะใช้มันแล้ว
อุ้ยไข่
ไข่ของลูกป่องแปงโอคารุนมากกว่านี้เรียกว่า
แม่
เร็วๆคน
อ้าว
สะดุดอะไรเนี่ยไข่กระเด็นแตกอะไรฉันยังไม่ชนะฉันต้องเอาใหม่เรื่อยๆเอาใหม่
ไข่แม่ไก่แม่เว้ย
โอ้ยโกโจไม่ได้เรื่องเลยรักษาลูกป่องแปงโอคารุนแค่นี้ก็ไม่ได้โอ้ไม่ได้เรื่องเลย เย็นๆสิฉันยังไม่เซียน
ผู้ชายไข่กระโดด
ต้องมีสมาธิอย่า
แม่น
ไข่มันอันตรายมากเลย โอเคสแกน
แม่นเครื่องไปอย่างนั้น
ปลอดภัยหายห่วงนะไข่ รอไข่มาฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิเบคอนนั้น
ไข่มาแล้ว
ไข่มาแล้วเหรอเนี่ย กระโดดกระโดด ไอหญิงนั่นน่ะฉันจำได้นะว่าแกทำอะไรลงไปอ่ะ
โอ้ย
เกือบโดน
เฮ้ยอีกข้อหนึ่ง
เบคอนเร็วๆหญิงนี่จำไว้นะแกทำอะไรลงไปอ่ะ ไม่เอาดีกว่าไม่อยากใส่ก่อน
เธออย่าปล่อยไข่
อันตรายอันตรายไอตัวนี้มันอันตรายบางทีมัน
ทำไมคนมาติดขัดตรงนี้วะ
บาง
วันนี้ง่าย
ทีบางคนเขาแอบใส่แอบถอยหลังกลับมา
ชอบแบ่งความเร็ว ไข่กิ้งอ่ะ
มองอะไรเหรอฮะ ผักใช่ไม่ได้หรอก
ไข่ไปไปไปไข่เข้าไป
โอ้ยไอเบคอนนี่อย่าผลักดิ
ไอ้นางสัตว์ข้าง
ไข่กำลังมา
ไข่ออกนอกเส้น แหมไปกดแล้
ว่ายว่ายว่าย
วอุ้ย
โอ้ยไข่ดีมากมีประโยชน์เรารอรับ
โอ้ยไข่คนนี้ไปเร็วๆคนนี้ เฮ้ยอย่ารับไข่คนนั้น
เฮ้ย ไข่อีเบคอนไข่อีเบคอน
โอ้ยคนนั้นก็ติดขัด
ไข่อีเบคอนไข่อีเบคอน
โอ้ยเบคอนต้องมาเดินแซง ไม่ยุ่ง
ไข่อีเบคอนแกร้ายมากฉันสร้างกับดักกล้วยลื่นแล้วก็ไข่แตก
ต้องกระโดดดิ <laughs> ไข่เอาใหม่
ได้แกทำอะไรลงไปเมื่อกี้เบคอน
เฮ้ยไข่กิ้งเลย
ถ้าไข่ถ้าคุณทำ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังไข่คุณก็จะแตกด้วย
จำได้เลย คลิปหลบหลีกแล้วก็ไม่รู้อีก แล้วก็อารมณ์นั่ง ไอหมอทีวีไก่ เฮ้ยมันมาแล้ว
เร็วๆเข้าสิไข่ไข่ไข่
เอาชาไข่ เอาเลข เอาอีกไข่ยังไม่ขึ้น
อย่าลืมเก็บไข่เพื่อนของคุณ โดยรอถาดนี้อย่าออกไปโดยที่ไม่มีพวกเขา
จอ เบ ไข่จะกิ้งมาแล้ว ชอ เข่า
โอ้ยไข่ใช่ฉันเก็บถาดละ ใส่ลงมาตายเลย
เฮ้ยถอยละ
ทำไมไข่บักอ่ะ
น้อง
เราต้องชนะด่านแรกให้ได้แล้วคลิปนี้ก็จะจบ เกือบเกิดความชิบหาย
ต่อไปถ้าตายให้ฉันบอก
แต่ก็หดหู่ ฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยไข่กิ้ง
เย้ไม่มีเบคอนเท่านี้เรา
เดี๋ยวไม่มีแล้ว
รอชีวิตรอชีวิต
ไข่จะเข้าอย่างเร็ว จ้า
นี่ไข่โอคารุนเร็วเร็วเร็วเข้า
เฮ้ยไข่กิ้งไข่กิ้ง มันกิ้งหล่นนะ
อยู่ฉันตายแบบคอหักเลย
ไข่กิ้งหล่นแล้วเมื่อกี้ เห็นต่อหน้าต่อตาแล้วเมื่อกี้
นี่แกบังอาจเอาไข่เอาใช้ฉันเป็นไข่ได้ไงฮะ
ไข่กิ้งหล่นเลย
มาเลยฉันคนคอมเล่นเซียนเกิน
ฉันเป็นใครค่ะ
แหมเรียกอะไรจ้ะคุณไม่มีเพื่อนดิจ้ะ
ฮะ
เอ้า
ไข่หล่นเฉย
เกือบมาถึงไข่แตก มาใหม่มาใหม่
เมื่อกี้ไข่หล่นเลย เฮ้ยเกิดว่าไ
นี่แกเอาดีๆสิ
ข่กิ้งเลย
โอคารุนมันหดหู่หมดแล้วตอนนี้
โอ้คือมันเศร้าหมองอ่ะ
โอคารุนเศร้าหมองหมดแล้วตอนนี้ สะดุดล้มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาใหม่เลย คุณต้องตายเลยเหรอ เขานี่เอาดีๆเข้าใจไหมฮะ มาแล้วเขานี่ ต้องมีสติ ตรงนี้แหละที่จะตายฮะด่านง่ายๆก็ตายไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไข่กิ้ง ยออุ้ยเกือบ
อย่าซิ่งแรงไข่อย่าซิ่ง
ไข่มันซิ่ง
ไข่ห้ามซิ่งเกินไปเดี๋ยวจะตกตาย
เฮ้ยไข่ไม่มีเลยที่ปิด เฮ้ย
อย่าขยับ ไข่อย่าขยับ ลงมาอย่างช้าๆอย่าเร็วเกินไป เดี๋ยวจะเกิดความชิบหายกับ อุ้ยไข่โอคารุนทำไมแกสั่นกันไปเนี่ยไข่โอคารุนเนี่ยไม่ลูกป่องแปงโอคารุนสิ
มาอย่างไปเซียนเลย เซียนหล่น ลง ไข่เข้าไป
เพลงอะไรเนี่ยตลก
ไข่จะซิ่งแล้วนะ
อย่าซิ่งอย่าซิ่งอย่าซิ่ง
เอาไข่ไม่ซิ่งไข่ปิดนะ ไม่ไข่ขึ้นเขาไม่ได้
<laughs> ถอยหลังสิถอยหลัง
จอ
<laughs> เฮ้ยเอาดีๆไข่
ยอ
เออนั่นแหละ เฮ้ยอย่าดิเอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ยไข่ เจ้าไข่แกเอาดีๆนะ ถ้าเกิดฉันตายขึ้นมาแล้วก็ฉันชิบหาย เอาดีๆช้าๆอย่าเร็วเกินไปเปิดสะพานให้ฉันเดี๋ยวนี้
ยอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะพานก็เหมือนเลย
แล้วก็จะไปแบบอื่นต่อทางอื่น
อ้าวไหนอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาละเรารับไข่ไม่ไงพึ่ง โอเคเรารับไข่อย่ามาอย่างเร็วอย่ามาอย่างอย่าซิ่งอย่าซิ่ง ไข่พวกข้างหน้ามา
ไข่โดน
ถ้าไข่แตกใส่มา5 บาทดูเขาเล่นเกมกันจ้ะ
อ้าว ไข่หล่น
เฮ้ย ถ้าเอาไม่ดีแล้วก็ฉันตบแน่น้ำยาอะไรอะ เมย์ไม่ต้องเซียนหรอก มีให้เชิญเพื่อนๆด้วย ใครอ่ะอุ้ย ไม่ต้องอวดเซียนหรอกใครไม่ ไข่โอคารุนนะไม่ลูก
ไม่ไข่เอาคนลงไปอยากรู้
บอกเป็นของโอคารุนเอง คนกำลังจะมา
ไม่ใช่ไข่จะมาแล้ว
เร็วๆเข้าสิดูไข่ฉัน
ไม่นะคนน่าจะมานะ
อุ้ยบัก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 แลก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 
อะไรในนี้ไม่แหละ
มีคนอยู่ข้างหน้าไหมไม่มีโอเคแสดงว่าเขาตุยอยู่แล้ว สนามหน้าไอ้มีอะไร ตรงนี้ฉันมีแรง
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีแรงระวังนะ ไข่ซิ่ง
ไม่ฉันแรงเยอะกว่าอีกไหม
ไข่ตั้งหมดแล้ว
ไม่ฉันเสร็จครั้งเดียวจบดูไข่เซียนของฉันสิ
เห็นไหมฉันเสร็จครั้งแรกจบเลยตายเลย
ต้องไปด่านนู้นให้ได้
แล้วเขาไปด่านลาวาไกล เฮ้ยไข่กิ้งมาแล้วไข่กิ้งมาแล้ว กด กด เฮ้ยบันได ออกอย่างบักเลย
มันเลยมารับคุณแล้วครับ เออ
โอ้โห แล้วก็อย่าเพิ่ง
ใคร
ไข่หล่นมาแล้ว
แบบช้าๆโอเค
ไข่โอคลุนมาแล้ว
ลุยไปข้างหน้าทำไม slow motion จัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวตรงนี้มาเลย
เยอะ
โอ้ยตายแล้วใส่ไข่ชอบกิ้งกระโดดมา
อีก096นี่มันไม่ได้เรื่องเลย มาให้ฉันต่อฉันเซียน ไอ้ไข่ที่แกตายเขานี่แล้วก็คลิปนี้จะจบทันที ตายรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายคือฉันเองฉันจะต้องเอาชีวิตรอดจากไข่แล้วไข่เองก็อย่าตกด้วย ด้วยความรีบเร่งแล้วก็ใช้ชิปล็อก
อุ้ยไข่กิ้งนะ
เร็วๆเข้าไปเข้าไป
ชอบ
มาแหละไม่มีคนรออยู่ข้างหน้า มีแต่คนไทยทั้งนั้นเลย
ชาคน
ไทยคน เร็วๆเร็ว
ไข่ จ้า
นี่อย่าซิ่งสิ
ไข่เร่งพลัง ไม่
โอเคอย่างที่บอก แสดงว่าคลิปนี้จะจบแล้ว มานี่เฟ้ย ไว้คราวหน้าเราจะกลับมาเล่นแบบไข่อีก
ชาไข่
ให้กับคนที่กำลังอ่านสิ่งนี้ขอบคุณมากที่เล่นเกมของเรา มันหมายถึงเราอย่างแท้จริง หากคุณสนใจที่ หากคุณสนใจที่เป็นเกมอื่นๆของเรา
ฉันอยู่ข้างบน
โอเคแหละทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ต้องจบแล้วล่ะ ถ้าทางเหมือนเราจะพาไข่ของ เราจะพา ลูกป่องแปงของโอคารุนไปไม่ได้ฮะ ถ้าทางเหมือนเราจะพาไปไม่ได้ฮะ ถ้าทางเหมือนเราจะต้องไปคนเดียวสินะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ทุกคน บ๊ายบายล่ะ เปลือกกล้วย กับดักสายฟ้า ยังไม่ได้ใช้เลย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยใช้ <laughs>